นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำการปรับแต่งสีจาก Image Adjustment พวกนี้ไปแล้วนะครับ ยังมี Adjustment อีกอันหนึ่งนะครับ เรียกว่า Adjustment Layer นะครับ ซึ่งมันจะสามารถสร้างคำสั่งที่คล้ายๆกัน แต่ว่าจะไปอยู่ใน Layer นะครับ ซึ่งจะสามารถซ้อนๆกันหลายๆคำสั่งได้ ที่สำคัญก็คือจะไม่ส่งผลกระทบกับภาพต้นฉบับแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของมันนะมาเริ่มใช้กันนะครับ ทีนี้มาดูรูปของเรา 1รูปมืดนะครับ 2 สีไม่สดมันทำให้ดูไม่น่ากินนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Adjustment Layer นะให้เราคลิกที่ Adjustment Layer เลือกคำสั่ง Level นะครับ ผมต้องการปรับให้มันสว่างขึ้น ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมต้องการให้สีสดนะครับ ผมต้องใช้ Adjustment Layer นะครับ Adjustment Hue and Saturate นะครับ เพื่อเพิ่มความสดตอนนี้ผมจะได้ภาพที่มีความสว่างและสดนะครับภาพก็จะดูน่ากินมากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราใช้งานอย่างนี้เนี่ย สังเกตว่า layer ด้านล่างนะครับ ถ้าเราปิดตานะครับ จะไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใดกับภาพต้นฉบับนะครับ เวลาเราใช้งานไปแล้ว เราสามารถไปปรับค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ในกรณีที่เราจะปรับแต่งเพิ่มเติมให้เราดับเบิลคลิกตรงไอคอนข้างหน้านี้นะครับ ชุดคำสั่งสำหรับปรับแต่งก็จะขึ้นมาข้างบนนี้เราอาจจะใช้ auto นะครับ ให้มันปรับอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับค่าความสดเพิ่มขึ้นไหมอะไรภาพที่สีซีดๆหรือมืดธรรมดาก็กลับมามีสีสันที่สดใสขึ้นมาแล้วนะครับ